เอาพี่น้องวันนี้งานเขานะครับผม วันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับผมยามมื้อแลง ประมาณจักทุ่มตอนนี้
งานประสาทเลย
สามทุ่มนะครับผม
ย่างไปแล้วบัวครับ
ตอนนี้กำลังผลิตท่อสองนะครับผม ขอบคุณเซียนรุ่งนะครับผม เพิ่นจะไปจุดถวายบูชานะครับอยู่วัดรวมไทยนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ไปชมเด้อครับกลางเว้นนะครับผม ทางนี้สีเพิ่นก็กำลังนะครับผม แต่งหางนะครับ มือนี้ก็สามบังพอดีนะครับผม เวลากะแล้วแต่เธอสิไปว่าซั่นบังไฟถวยนะครับผม แต่ว่าทีมงานเฮากะเอาให้เต็มที่ นะครับผม
ว่าจะสวยแล้วเขาจะช่วยเขาจะช่วยเขาลองเบิ้ง
ค่าร้อยแปดมาโลด
เพื่อความมาตรฐานนะครับ
ร้อยแปดมาโลดร้อยแปด
นี่ครับกำลัง กำลังนะครับผม
ห่วย ไม่ใส่เลย
เทพน้องห้อยกับกำลังติดเหลื่อมนะครับผม เต็มที่ครับมื้อนี้ แล้วก็สิประมาณนะครับตีหนึ่งตีสองหมดละ พอมื้ออื่นเพิ่นจะมารับนะครับผม ขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับผมที่สนับสนุนนะครับเดี๋ยวไปชมมัน มือปืนผมทางพี่ ต้มน้ำแล้วต้มน้ำแล้วครับ เมนูมื้อนี้ก็คือ เฮ็ดหยังแหลง
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่ผักหวานบ่
ครับ
<laughs> ต้มไก่ใส่ผักหวานหมดพี่
แม่นครับผม
เพิ่นมี เอฟ ซี ทั้งนครพนมเด้อครับนี่ครับ
วาย
มีโกกผักหวานครับเมื่อนเพิ่นว่าซั่น <laughs> เบิ่งสวมหน้าในที่น่ะทั้งนครพนมแท้เด้อครับผมเด้อ
มาทาน
เพิ่นนำหาพี่น้องอยู่ทั้งบุญว่าซั่น
วาย
เฮือนมีต้นผักหวานว่าซั่น
โว้
<laughs> ทั้งนี้ก็เฮือนอยู่ข้างวัดว่าซั่นนี่ อยู่ทั้งเหนือวัดขึ้นไปหมดแล้วครับสามแยกว่าซั่น <laughs> นี่ครับ บรรยากาศทีมงานเฮาก็อึกกระทึกเหมือนเดิมต้มไก่ครับมื้อนี้
พอแล้ว
ต้มไก่นะครับผม
ต้มหมกต้มหมกอือ
ต้มไก่แตงบังไฟครับ
อือเจ้าหือแม่ต้มได้ไปหม่งตัวเตียง
เอาหาง ไปไหนพี่
โอ้ยมาทานเก่าครับ
สูเต็มร้อยป่ะ
โอ้เต็มร้อยสามบังสามหาง
สามบังสามหาง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวยงาม ตัวนี้ก็ราคามิตรภาพนะครับผมให้ทีมงานไป สองใบเท่านะครับ บังละสองใบเท่า ทีรี
ว่าเพิ่นเอาซอสามเพิ่นบ่เอา
จังหวะนี้เจยเลิกจึก
เฮ็ดงานเบิดมือมือ
ใส่หางเป็นตัวเสียบตัวเดินนะครับผม
มือสั่นเลยเนาะ โอ้โหมันสั่นดิสั่นได้ดิ
นั่นน้ำลำไยเล็กน้อย เบาๆครับ บรรยากาศทีมงานเฮาเขากำลังจะได้เกี่ยวนะครับผมปีนี้ เพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแล้วทั้งโคกทั้งดงนะครับ ทั้งเฮาก็ยังเฮ็ดบั้งไฟอยู่
เขาก็ว่านใส่ปุ๋ยอยู่
ส่งม่านบ่
ไปว่านหันว่านใส่เลยไอ้แจ้มือบ้าน
โอ้
หญ้าเราที่ลงไปเองมันดอก
บุกแต่ของไฟอะไร นะผมรอเล่นกินกันนั่นในภาคอยู่นะครับผมช่วงออกพรรษานะครับประกาศขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับสนับสนุนอย่าง แน่นหนาฟ้าข้างนะครับ ปีนี้ก็ หมดพอดีนะครับผม เดี๋ยวกฐินนะครับผมกำลังเริ่มอีกนะครับเดี๋ยวงานกฐินเดี๋ยวพี่เทียบจะเข้าไปเริ่มทำการผลิตนะครับมืออื่นนะครับผม ส่วนครูบาอาจารย์ เอฟ ซี หรือว่า เสียไปจุดนะครับในงานกฐินปีนี้นะครับผมรอเล่นกินกับเตรียมสต็อกออเดอร์ไว้ให้อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วหารู้นะครับผมไอ้ไส้ทั้งร้อยเอ็ดก็รอกันเด้อครับ วันอังคารนะครับผมเดี๋ยวฝากพี่น้องไปให้นะครับ รอก่อนนะครับผมช่วงนี้เดินของไฟหางให้เพิ่นก่อนนะครับ อึกกระทึก ตาก็สิรับแล้วล่ะครับ อ่ะโอเคครับผม มาทานเหมือนเดิมทีมงานเรา เป็นยังครับ ไปครับผมมาทาน ฝาก เอฟ ซี ทางนครพนมเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม ลักษณะจังไหนเกาะพื้นที่ไหมมีต้นมะขวานบ่
อืมแม่นครับ
นี่ครับสีกำลังทำการคั่วไก่นะครับผมเดี๋ยวจะไปต้มกินนะครับ ไปครับผมสุดลุยงานต่อ